นายอามิน มะยูโซ๊ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาส เขต 2 พรรคพลังประชารัฐ เปิดเผยว่าได้ร่วมสังเกตการณ์และรับฟังปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินโครงการศึกษาแนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง บ้านปูลาโต๊ะบีซู ตำบลศาลาใหม่ อำเภอตากใบ ที่กำลังประสบปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งตลอดแนว 3 กิโลเมตร ที่ส่งผลให้ที่ดินของชาวบ้านถูกกัดเซาะหายไปปีละ 2 เมตรตลอดแนว ซึ่งเห็นว่าแนวทางการป้องกันยังไม่มีความคืบหน้า และไม่ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที
ก็คืออยากให้หน่วยงานนะคะให้มาดูด้วยว่าชาวบ้านเราคือปัญหาจริงๆคือปัญหาน้ำกัดเซาะค่ะ ถ้าให้รอถึง 5-6 ปี ขนาดปี 2 ปีทุกปีน้ำทะเลจะกัดเซาะ 3-4 เมตรอะค่ะ และทีนี้ชาวบ้านที่อยู่ริมหาดอะค่ะได้รับผลกระทบทุกปี บ้านเรือนเสียหายบางคืนก็คือถึงกับทรัพย์สินนะคะเสียหายเลยค่ะ ก็คือถ้าให้พวกเรารอถึง 5 ปี ปีหน้าน่าจะไม่มีแล้วค่ะ จากที่ว่าเราเดินไปดูหาด แต่ก่อนนั้นจากหมู่บ้านเราต้องไปอยู่ ถ้าจะไปหาดก็คือต้องเดินประมาณ 400 ถึง 500 เมตรค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือ 3 2 3 2 3 9ก็ถึงแล้วค่ะ ก็ที่จริงอยากให้หน่วยงานข้างบนก็ ให้พิจารณาเพราะว่าเป็นปัญหาสำคัญของหมู่บ้านเราจริงๆอะค่ะ